กับผมรพ.อนันต์เต้นเพชร ประจำ E5 ปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่เวลา 07:00 น.ถึงเวลา 19:00 น.ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ เชิญครับ กับผมรพ.อนันต์เต้นเพชรประจำจุด E5 ปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่เวลา 07:00 น.ถึง 19:00 น.ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
สวัสดีครับ กับผมรพ.สงกรานต์จันทอง ประจำจุด E5/11 ผัดกลางวันตั้งแต่เวลา 07:00 ถึง 19:00 ระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ เชิญคุณพุทธต่อครับผม
ก็ประมาณนี้นะว่าขณะเราปฏิบัติหน้าที่อยู่ประจำจุดเนี่ยนะเรานั่งอยู่ปุ๊บเรามองเห็นรถคุณพุทธหรือรถสายตรวจมาปุ๊บเราก็รีบวิ่งนะตามมา วิ่งย่อๆมากัน เมื่อคุณพุทธลงมาหรือสายตรวจลงมามายืนเลยยืนเฉย กับผมรพ.อนันต์เต้นเพชร ปฏิบัติหน้าที่ E5 เวลา 07:00 น.ถึงเวลา 19:00 น.ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ ครับเชิญครับ เดี๋ยวผมเป็น ไม่ได้นะทุกคนนะ ว่าผมดูเสียงรถมาเนี่ย ยามคนแรกเลย
ครับผมรพ.สงกรานต์จันทอง ประจำจุด E5/11 ผัดกลางวันตั้งแต่เวลา 07:00 ถึง 19:00 ระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
แค่นี้นะ ไปต่อไป ไอ้ น้องชื่ออะไรวะ น้องนุ๊กนี่เคยเป็นทหารเปล่า ไม่เคยเป็น ลองได้นะ สมมติว่ามาแล้ววิ่งอะไร วิ่งมา เอามาไป
สวัสดีครับคุณพุทธ ผม
เอาอย่างงี้ไม่ต้องสวัสดีครับเลยมาปุ๊บ
ครับผมเลยที่เรา
ไม่เป็นไร ไม่ผิดไม่ผิดนี่ดู กระผมเลยไม่ต้องสวัสดีนะทหารไม่มีการสวัสดี กระผมเลยนะทำไมเริ่มเอามา
ผมรพ.ภานุไร่อินประจำจุดบางปะอิน 079 ตั้งแต่เวลา 07:00 น. ถึง 19:00 น. ในขณะปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
โอเคได้เยี่ยมทำอย่างนี้นะคือหนึ่งสายตรวจหรือบอสใหญ่เรามานะแล้วก็คุณยุทธนะคุณยุทธเป็นคนดูแลเรา ขา นี่ไม่ต้องก็ได้ช้าก็ เห็นครับแค่นี้ก็พอแล้วช้านะแล้วก็เดินตามไปเอาไปต่อไปไอ้คนมา เลยวิ่งเดินออกมา มา
ผมรปภ.พลสงกรานต์ ประจำจุด ที่8/20ระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
นะประมาณนี้ เวลาต่อไปขึ้นรถไปก็เดี๋ยวขึ้นรถก็ สวัสดีครับ นะต่อไปแล้วก็ขึ้นปุ๊บกระดับมือลงนะให้เป็นสเต็ปหน่อย นะ การปฏิบัติหน้าที่จริงไม่มีใครสั่งคุณจะต้องอยู่ 3 9 4 9 9 ผมไม่เกี่ยวนะการฝึกแบบการปฏิบัติงานจริงไม่แขนนะ เอาตามความเป็นจริงรถไม่ได้จอดตรงไหนไม่ต้องเขาไม่มีการมาร์คนะมา 5 9เอาลงปุ๊บ กระผมรปภ.อนันต์เทพเพชร ปฏิบัติหน้าที่ E5 ตั้งแต่เวลา 07.00 น. ถึงเวลา 19.00 น. ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับกระดาษมือลงก็ ครับเชิญครับว่าไปตามนี้ได้นะ แล้วแต่ลุงมา แล้ว มือเท้าหลังทำไมมา
อยู่นี่มาก่อน
ผมรอพอบุญส่งงานที่กู ปฏิบัติหน้าที่ P1/1 ปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่เวลา
มีน้ำมีอะไรเนี่ย อยู่นู่นต้องเก็บน้ำแล้วเข้าห้องน้ำ
ระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
ปกติได้เยี่ยม
พอได้แล้ว
ช่วงเนี้ยเดือนหนึ่งเนี่ย แต่ช่วงต้นท้ายสงกรานต์ไม่ทำทุกครั้งนะ ผมจะถือว่าถ้าใครไม่ทำอาบน้ำนะตอนเนี้ย นะแล้วคุณทำ นะเวลาว่างกระจกมีซ้อม แม่งทุกวันอ่ะไม่ซ้อมมันก็ไม่เป็น การจะประจำทำเลยก็ไม่ได้นะซ้อมวันเนี้ยซ้อมแค่5 นาทีมันได้ขนาดนี้เองต่อไปต้องดีกว่านี้นะ
ผม สาครเมืองธานีครับ
รปภสาคร
รปภสาครเมืองธานีครับ
รปภไม่ต้อง
ประจำหน่วยงาน E8
มีครับหรอกครับครับอยู่ตอนท้าย
ประจำหน่วยงาน E8/2 ครับ
ปฏิบัติที่
ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
แจ้งด้วยว่าปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่เวลาเท่าไหร่
แต่7 โมง
07.00 ที่ถึง9.นะครับ ระวังวันนี้นะตรงนี้แล้วห่างไม่ได้ไม่คล่องไม่ได้
เอาใหม่เอาใหม่ลองใหม่ดิลองใหม่ดิ
เออ
เอาใหม่ดิ
ไม่ฝึกนะ
เสียชื่อหมดเอาใหม่
อ่ะ
เอาใหม่
ตรงนี้ก่อนเราเพื่อน เอา เดี๋ยวเส้นเดี๋ยวนะเอาไอ้นี่ดีกว่า เรียกแถวเรียกแถว นะ โอเคเอาเรียกแถว หน้ากระดานแถวเดียววิริยะตั้งแถว ไป ตรงนู้นไปตรงนี้ หัวแถวพยายามมาจุดให้เพื่อน จะได้นี่นะ ดู นี่ไม่ใช่อย่างนี้ ดูอย่างนี้ นี่ แล้วให้ห่างกันเนี่ย เราเป็นหัวแถวเรามองข้างหน้าไม่ต้องมองนี้ ไป ใช่คนที่สองมองตรงนู้นดูให้มันชิดกันดีอันนี้เรียกปิดระยะ นี่คือเขาให้ระยะ1 ศอกนะทุกคนต้องทำให้เท่ากัน นะลุงก็มาแตะศอกตรงนี้ ปลายเท้าให้ตรงเส้นนะ เนี่ยทำไมเขาทำแบบนี้ล่ะคือให้มัน เท่ากันนี่คือปิดระยะถ้าเกิดระยะหนึ่งช่วงแขนก็แบบนี้สองแขนแบบนี้ ดูท้ายแถวไม่ต้องเอาแขนขึ้นตาตรง นะมองตรงมา สั่งทั้งหมดฟังนะ ดูก่อน ลุกอยู่ท่านี้หมดถ้าเกิด คนที่สองก็หมดนิ่งก็เอาลงแล้วก็สลัดหน้าตรงมานะหมด เอาระเบียบพัก แยกขาซ้ายออก ขาขวาเนี่ยล็อกไปเลย นะไม่ต้องไปกระยิบกระยิบให้เสียแถวนะพอเราล็อกไปแล้วเนี่ยแถวได้แล้วเนี่ยนะ ระเบียบพัก ปึ๊บมองตรงอย่างเดียวเหลือบตาดูได้อย่างเดียวไม่ต้องหันนะมันจะเสียแถวนะยืนตรงๆหูฟังอย่างเดียว ฟังเสร็จ นะ ได้นะ โอเค เอาตรง ต่อไป จะซ้อมท่าวันทยาหัตถ์หรือท่าทำความเคารพทำให้สวยและเข้มแข็งนะครับคำสั่งจะสั่งว่าตรงหน้าวันทยาหัตถ์เราหัดคือวันทยาหัตถ์เราเนี่ยพร้อมเอามือขึ้นมา มือซ้ายของเราเนี่ยก็ยังอยู่ท่าตรงอยู่ข้างเดียวข้างเดิมข้างเดียวนี่แหละ ที่เดิมผิดนะข้างขวาขึ้นมาปุ๊บ นะเปิดศอกไม่ต้องแบมากนะ ตรงไว้แข็งไว้มองตรงนะ ตรงหน้า วางไว้ ครับ ยกเท้าเช็ดหน่อยอย่าลืมอย่าลืม นะคำสั่งเอามือลงก็ลงสลัดลงเล่นข้อหน่อยดูนะลงปึ๊บคำสั่งนะ ลง โอเค เวลาสั่งเลิกแถวพูดเสร็จแล้ว ดูสายตรวจ หมดเลิกแถว นะตบลงหนึ่งครั้งยกนี้ขึ้นปุ๊บ เฮ้ยอย่างนี้ก็ จบเลยนะไป ได้ไหม พร้อมหมดแถวตรงระเบียบหก แถวตรง ผมหน้าไม่ได้ หมดแล้ว อย่างงี้เยี่ยม เหลือกี่คนเนี่ย
กระผมรปภ.สงกรานต์จันทอง ประจำจุด E5/11 ผลัดกลางวัน ตั้งแต่เวลา 07.00 ถึง 19.00 ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
โอเคคนต่อไปมา
เชิญคุณพุทธ
โอเคต่อไปมา
ผมรปภ.อำพลตรงกลาง ประจำจุด G8/20 ระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
ก็ขาดเวลาไปหน่อยไม่ต้องตื่นเต้นวันนี้อาจจะตื่นเต้นก็ไปฝึกก่อนแล้วกันเนาะ ฝึกไปวันต่อวันต่อวันนะจำเอาไว้นึกในสมองว่าเฮ้ยเข้ากี่โมงกี่โมงวะลุงมา
จบแล้วประมาณนี้ ปากร้อง
ผมรผ.บุญส่งมาเป็นสุข ประจำจุดอยู่E5/11เข้าประจำจุดตั้งแต่ 07:00 น. ถึง 19:00 น. ระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับผม
สะบัดมือแข็งแรงหน่อยนะโอเคเชิญเป็นไรฝึกฝนนะอ่ะมา
ผมรพ.สากรวงจารี ประจำหน่วยงาน P8/13 ครับ
ปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่
ปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่เวลา 07.00 น. ถึง 19.00 น. ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติดีครับ
โอเคได้ก็ฝึกฝนนิดนึงเดี๋ยวก็ดีมาขอยันมา มาเลยเอาหมวกมา เดี๋ยวก็ค้างไว้ดิเวลานั้นอ่ะ
ผมรปภ.สายันจันทองประจำจุดหน่วยงาน A039 ผลัดกลางวันตั้งแต่เวลา 07 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาครับ เหตุการณ์ปกติครับ
โอเคเดี๋ยวอย่างนี้ช่วงเนี้ยใหม่ๆเนี่ย เดี๋ยวหัวหน้าจะให้ถ่ายวิดีโอ วันละหนึ่งครั้งคนที่มีนะลอง test หน่อยตั้งกล้องหน้าเลยทำเอ้ย ถ่ายวันนี้ได้ฝึกฝนครับส่งในช่องนั้นนะคนที่มีนะ test หน่อยเอ้ยผมนั่นแล้วเดี๋ยวจะดูให้ว่าเอ้ยเริ่มโอเคแล้วนะอะไรนะอย่างลุงไม่มีโทรศัพท์ก็ซ้อมไว้นะวันนี้เดี๋ยวจะให้ซ้อมคนที่มีทำไปเลยเดี๋ยวสายตรวจจะเหมือนทำการบ้านนะ ทำเพื่ออะไรอย่าไปคิดว่าเฮ้ยที่เรื่องมากกว่าอย่าคิดงี้ ตอนนี้เรากำลังจะตกงานกันแล้วเพราะ คนคนเดียวนะแต่ตอนนี้บริษัทกำลังจะกู้กลับคืนมาให้ได้นะ ฟังไว้ก็คือ จะมีการเปลี่ยนชุดยูนิฟอร์มอาจจะเป็นเสื้อโปโลนะหมวกเหมือนเดิมรองเท้าเหมือนเดิม นะแล้วก็เพิ่มเติมก็คือการวิ่งรายงานเวร ต่อผู้บังคับบัญชาหรือผู้ว่าจ้างคุณพุทธเน้นคุณพุทธแล้วกันให้ได้แบบนี้นะต้องทำทุกครั้งนะ อย่าคิดว่าเฮ้ยวันนี้ไม่มีใครมาหรอกว่าทำเลยทำให้เขารู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะเขามากี่ครั้งทำไม่ใช่มาไอ้กูฝึกมาเมื่อวานคุณพุทธมาทำเว้ยพออีกวันหนึ่งไม่ทำดีกว่าเว้ยเขินว่ะอย่าไปคิดงั้นทำต้องทำ พูดคล่องไม่คล่องก็ไม่สนิทเราหรอกแต่ขอให้เรามีความตั้งใจที่จะทำทุกครั้งเดี๋ยวก็ชินนะ กับผมนะมาปุ๊บ กับผมว่านไปพอจะกลับก็ว่านไป สวัสดีครับเดินทางโดยสวัสดิภาพครับนะอะไรนิดหน่อย พี่ก็พูดไปพยายามยืนตรงไม่ต้องไปโค้งไม่ต้องไปคำนับไม่ต้องไปยุกยิกไม่ต้องเก่งอยู่เฉยๆนะใช้สมาธิ กระผมอย่างนี้ก็ได้นะรปภ.อนันต์เต้นเพชร ประจำจุด E5 อะไรวะ ที่จุดนะไปตรวจก็ไม่รู้ว่าที่ E5 ปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่เวลา 07.00 น.ถึง 19.00 น.ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ทั่วไปปกติครับช้าๆเนิบๆชัดเจนหนักแน่นนะลงท้ายด้วยครับนะไม่ต้องครับกลางๆกลางๆไม่ต้องครับบ่อยนะครับตอนท้าย กระผมเลยขึ้นมาปุ๊บ กระผมให้ขึ้นให้เรียบร้อยก่อนปุ๊บกระผมรปภ.อนันต์เต้นเพชร ประจำจุด E5 ปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่เวลา 07.00 น.ถึง 19.00 น.ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ทั่วไปปกติครับ ครับเชิญครับคุณพุทธครับ นี่นะเทคนิคเวลาเขากลับไปก็โบกรถอะไรปุ๊บเสร็จปุ๊บ ครับนะเขาขึ้นรถก็ครับไปเถอะแต่เขามองกระจกหลังมองไม่มองก็ตามนี้ทุกคนได้นะ
ครับ
ขอให้ ดีขึ้น นะ เรากำลังมาแก้ปัญหาตรงนี้ นะเพื่อให้เราได้ทำงานต่อไปเห็นใจทุกคนนะ ก่อนเราอยู่กันแบบสบายแต่ก็เน้นหน่อย สายัน เปลี่ยนรองเท้าเดี๋ยวก็คงเปลี่ยนต่อไปนะเดี๋ยว เปลี่ยนอย่างนี้ก็ถ้ามีตังค์ก็ไปซื้อมา พยายามอยู่ในชุดยูนิฟอร์มไม่เอาซ่อมรถซ่อมลาไม่เอาดีกว่านะเลิกนะ ซ่อมก็ซ่อมให้เป็นที่เป็นทางก็แก้ได้อยู่แต่ว่าชุดเราเหมือนลุงกันเป็นเสื้อกล้ามอยู่ไม่ได้ อย่างน้อยยังไงก็ได้ปุ๊บแขวนไว้ปุ๊บปุ๊บใส่ปุ๊บใส่ปุ๊บปุ๊บยืดทิ้งปุ๊บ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 ไม่ใช่เดินงงไอ้กว่าจะหารองเท้าอยู่ไหนวะอะไรเงี้ยอย่าไปทำให้มันกระจับกระเฉงนั่งพยายาม นั่งแบบมีวิสัยทัศน์นะมองซ้ายมองขวา มองคนที่จะเข้ามามองคนที่ อาจจะทำร้ายเราไอ้รอพอตรงนี้แม่งสบายจังวะ วันๆไม่ทำเหี้ยเลยแอบหนังกระติกยิงหัวดีกว่า นะปั๊บเขาให้ไม่รู้ใครยิงกูวะเนี่ย แต่เห็นปุ๊บทำท่ายิงเฮ้ยมึงใครวะไอ้สัตว์ไปได้เลยนะเราต้องระวังตัวเราด้วยนะ ไอ้ตรงนี้ยังไม่เท่าไหร่มันไม่มีทรัพย์สิน หมู่บ้านอื่นที่มีทรัพย์สินเห็นไหมข่าวก็ทุบรปภ ปล้นทรัพย์ก็มีนะพยายาม
แร่ที่ข้าวไม่ทิ้งพอ
นั่ง มีวิสัยทัศน์
5 บาท
การนั่ง คนนักเลงน่ะ นั่งกินอาหารเขาจะไม่นั่งหันหลังให้ถนน นะ ถึงมีมือปืนมึงยิงไม่ทันเขาหรอกนะยังไงเขาถือว่ากูนั่งหันหน้าถนนมึงมาปุ๊บกูมีปืนอย่างน้อยกูได้ยิงว่ะนะมีปืนพวกยิงข้างหลังตาย อย่างน้อยกูได้ยิงเขาอย่างน้อยถูกมันตาย ถูกมันมั่งถูกกูมั่งตายก็ยังดีนะนักเลงเขามองกันอย่างนี้เลยนะ เขาไม่นั่งหันหลังให้ถนน นั่ง มีวิสัยทัศน์มองซ้ายมองขวา เราเหมือนกัน เจ้านายจะมาไหมไอสัตว์งูจงอางเลื้อยมาแล้วปั๊บถึงนี่แล้วเว้ยเว้ยกัดกูนะมันเป็นได้ทุกอย่างนะจำเอาไว้ ระวังสายตรวจมา บริษัทอื่นสายตรวจเนี้ยไปตามมาแอบทะลุปุ๊บ แต่ระวังดิมาแล้วเว้ยไม่ได้แดกกูล็อกรีบใส่หมวกปุ๊บ ปั๊บนะ ใช้วิทยาใช้เทคนิคโอเคนะขอบคุณทุกคน
ครับ
นะเดี๋ยวเรื่อง การเปลี่ยนแปลงไงค่อยว่ากัน ตอนนี้ก็คือให้อยู่ตรงนี้ไปก่อนนะรักษาความสะอาดทำอะไรก็ได้ที่มันดีขึ้นตรงเนี้ย เราเหมือน อะไรนะเรียกอะไร นั่นน่ะ เนี่ยอันนี้ชอบลืมเนี่ยเวลาถ้าตามอยู่ก็ต้องแยกขานะ จำไว้แยกขาจำง่ายปุ๊บ เหยียบพักนี่แยกขาแถวตรงนี้เท้าชิดมือทิ้งดิ่งนะดิ่งอย่างนี้ยกอกขึ้น โอเคนะปุ๊บนี่สวยๆนะไม่ต้องอย่างนี้ใช้เทคนิคเอา ปลายนิ้วกลางนะปุ๊บปุ๊บโอเคขอบคุณทุกคนแยกย้าย อ่ะ ไปเข้าไปต่อ โอเคไปเที่ยว